วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไรเดอร์คูกะดีไซน์ห่วยแตกหรือไม่
โอ้โหแตกอะไรสวยสุดแล้วในเฮเซ
จริงเหรอ
จริง
อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นจากร่างแรกเลย Going Form คุณแจ๊ดว่าไงฮะร่างนี้
อะไรฮะ Going Form เป็นร่างเริ่มต้นของคูกะหลายคนอาจจะแบบว่าโฟกัสไปที่แบบเฮ้ยทำไมเขามันสั้นจังแต่เราดูที่รูปหน้า
เออ เออ
โค้งหน้าของคูกะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไรเดอร์ที่ดีไซน์หน้าออกมาได้ลงตัว
โอ้โหย
ดูดีอยู่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะสั้นแต่ว่าด้วยคู่สีตาออกส้มๆแดงๆแบบนี้เขาสีทองแบบนี้
อืม เออ
นะฮะออกมาดูดีแล้วลวดลายตรงเกราะอกอะไรอย่างนี้ฮะผมก็ถือว่ามันก็เหมือนกับเดิมๆนะก็แค่เปลี่ยนเป็นสีขาวสีขาวนะฮะแล้วข้างบนเนี่ยเป็นมีทองแบบนี้เข้ากันได้ดีอยู่แล้ว
โอ้โห
นะฮะ
ให้10เลยไหม
เกาะไหล่ก็โอเคเพราะว่ามันมาตรฐานอยู่แล้วนะตรงขาเนี่ยไม่มีอะไรมากก็แค่มีสนับเข่าแค่นี้ก็แบบไม่ต้องสาธยายเยอะฮะ
เออ
เอาไปเลยฮะ7 เต็ม 10
โอ้โหนี่ให้เยอะมากนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองของคุณมอส
ยังไง
นะครับอันนี้คือแบบมองแบบครั้งแรกนะมองว่าเฮ้ยนี่คือไรเดอร์หรือเปล่า
โอ้โห
เขาสั้นเหลือเกินเหมือนควายเด็ก
มันเริ่มต้นไง
อ่ะมันร่างเริ่มต้นเป็นร่างวิวัฒนาการไม่คือมันต่อสู้กับกุรังกิไอสัตว์กุรังกิแม่งฆ่าคนมาน่ารักยังไงอ่ะและไอสัตว์เลียนแบบนางหมากูด้วย
มันน่ารักดี ไม่มึงก็เลียนแบบเลยเนี่ย
<laughs>
เลียนแบบไม่พอเอาเพลงเข้ามาด้วย
ไอ้ส่วนก่อนนี่นะ
ยังไงฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นซิกแพคสีแดงสีม่วงสีดำเนี่ย
ทำไม
ผมคิดว่าสวยนะครับแต่ว่านี่คือสีขาวล้นๆนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่ร่องนมแล้วนมเนี่ยผมนึกว่านมมีหลายชั้นนะนมมีเหนียง
อ๋อ โอ้โห
<laughs> นมยานลงมา <laughs> อย่างนี้เขาไม่เรียกซิกแพคคุณแจ๊ด
อะไร
เขาเรียกว่านมยาน
ไม่นมยาอะไรเนี่ยสวย
มันธรรมดาเกินไปมีรอยอักขระแค่ตรงไหล่แค่นั้นเองผมนึกว่าปูนปลาสเตอร์
โอ้โห
นะครับไม่มีลวดลายอะไรมากมายแต่ว่าเข็มขัดในสวยงามเพราะเข็มขัดเนี่ยมันใช้แบบนี้ทุกตัวไง
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยโอ้โห ดำปรืดแล้วก็มีข่าวมาแปะผมจะให้คะแนนละกัน
อะไรฮะ
นะครับแบบไม่อวยนะนี่คือเห็นครั้งแรกจากตาของผมนะ
ครับผม
ผมไม่เด็กรุ่นใหม่นะครับ3 เต็ม 10
โอ้โห
โหดไหม
โหดมาก
โหดมากนะ
โอ้ไม่มึงแกล้งกูแล้ว
<laughs> อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอย่าทัวร์ลงคุณมอสนะ
ทัวร์ลงเลย ไอ้เหี้ยตั้งแต่เบสแล้ว
<laughs> ร่างต่อไปเนี่ยอาจจะดีกว่านี้
ต่อไปฮะคูกะ Mighty Form
เออ
ร่างนี้เป็นร่างหลักของคาเมนไรเดอร์คูกะเลยเป็นร่างที่เท่ร้อนแรงดุจดั่งไฟเยอร์คิดดูดิฮะอันนี้คือสมส่วนแล้ว
เออ
ใบหน้าขาวที่มันยาวแหลมเปี้ยว
เออ
บวกกับตาที่แดงสด
เออ
ถ้าเกิดคุณไปดู Going เนี่ยมันจะออกส้มๆใช่ไหมแต่นี่คือแดงสดแดงฉาน
เออ เออ
โคตรเข้ากับสีทองบนใบหน้าเลย
เออ
นะฮะมาส่วนตรงหน้าอกถึงแม้ว่ามันจะเหมือนร่าง
อืม
Going Form แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีแดงคุณมอสมันรู้สึกว่ามันสวยขึ้นมันสดมันเงา
อ่า อืม
บวกกับขีบทองข้างบน
เออ
โคตรเข้ากันได้เป็นอย่างดีเห็นไหม
เออ
แดงทองโอ้โหโคตรสวยฮะข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเปลี่ยนจากเข่านะฮะจากสีขาวเป็นสีทองไม่มีสนับเข่าอะไรเพิ่มเติมโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าสวยตามมาตรฐานไรเดอร์ที่ควรจะเป็นนะฮะเดี๋ยวหาว่าผมอวยไปผมมาให้ไปเลยฮะ8
อ่า
เต็ม 10
อือหือ อันนี้ก็อวยแล้วเอาจริง
อ่ะอวยอะไร
คุณมอสบ้างนะครับร่างนี้เนี่ยผมชอบตรงที่เขาเล่นสีทอง
เออ
ที่เป็นเขานะครับแล้วก็ตาที่เป็นสีแดง
ครับผม ครับ
ซึ่งสีทองกับสีแดงถ้าเกิดมันตัดกันเนี่ย
เออ
สีมันเข้ากันทุกสี
เออ
นะครับแล้วก็ส่วนของปากเนี่ยจะเป็นสีเงินแล้วยิ่งตัวของชุดเกราะเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ย
เออยังไงอะ
มาเป็นเขาเรียกว่านมมีเหนียงเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันดูดีกว่า
อ่า
นมขาวๆเพราะว่านมขาวเนี่ยเหมือนผู้หญิงมากเกินไป
ด้วยความที่มันสีเงาเงาด้วยไหม อ๋อครับผม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสีแดง
เออ
แล้วสีแดงแล้วมีขีบทองด้วยผมคิดว่านี่แหละ
เออ โอ้โห
คือไรเดอร์ร่างเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่าส่วนล่างเนี่ยมันดูโล้นไปหน่อย
อ๋อครับ
นะครับหลายคนบอกพี่ข้างล่างเนี่ยมันน่าจะมีแบบ สนับเข่าไล่มาตรงสนับข้อเท้า
เออ
อะไรแบบนี้มากกว่า
เข้าใจได้
คือมันโล้นเกินไปจนแบบว่าเฮ้ยไรเดอร์อะไรมันข้างบนจัดเต็มแต่ข้างล่างมันดูโล้น
อ่าฮะ
เหมือนไรเดอร์แบบไม่สมบูรณ์แต่ก็ต้องเข้าใจว่าตอนนั้นยุค 2000
ใช่
เป็นยุคเริ่มต้น
ใช่
ไม่งั้นคุณไปดูรุ่นพี่ดิจะเป็นกางเกงยังเป็นชุดผ้าอยู่เลย
เออ
ไม่มีสนับเข่าเลย
ใช่
แต่ว่าอันนี้นี่คือร่างเริ่มต้นและใช้ร่างนี้แทนร่าง Going Form ด้วย
อ่าใช่ครับผม
นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ย เนียนๆไปเลยนะ
เออ
9 เต็ม 10
โอ้โหย
ขึ้นมาเยอะมาก
เออครับผม
นะครับมันอยู่ที่ดีไซน์และสีร่างต่อไป
ครับผมร่าง Dragon Form นะเป็นร่างแห่งความว่องไวและมีอาวุธเป็นกระบองด้วย
เออ
อ่ะร่างนี้จะเป็นสีฟ้าทุกคนนะถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นหน้าเดิมๆเปลี่ยนแค่สีก็ตามแต่ว่าพอเป็นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยมันก็รู้สึกว่ายังสวยอยู่
อ่า อืม อืม อืม
มันก็ไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันขัดกับสีทองแต่อย่างใดนะเห็นนะตาสีฟ้าสดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณดูในเรื่องอ่ะมันจะแบบตาสวยมากเป็นรูๆสะท้อนแสงแบบเนี้ย
อืม
นะฮะแล้วก็มีขีบทองผมว่ามันเติมเต็มใบหน้าได้เป็นอย่างดีอ่ะเรามาดูที่ตรงชุดเกราะบ้างอ่ะชุดเกราะมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูน้อยจังโล้นไปเพราะว่าเขาจะให้เข้ากับดีไซน์ที่มันมีความว่องไวถือว่ามีความแตกต่างจากคูกะร่าง Mighty Form อ่ะเกาะไหล่เนี่ยมันอาจจะเล็กๆไปหน่อยเพื่อให้มันคล่องตัวคุณมอสนะเกาะอกอะไรแบบนี้ถือว่ามันเป็นมิติที่ดีผมรู้สึกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังดูดีโอเคตามมาตรฐานของคูกะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคะแนนไปเลยฮะ8 เต็ม 10
โอ้โห อ่ะ ให้แปลอีกแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดว่าผมมองในมุมมองของผมนะผมคิดว่าสีทองกับสีน้ำเงินเนี่ยมันตัดกัน ถูกต้องแต่ว่ามันทำให้สีทองเนี่ยมันเด่นกว่าเหมือนสีน้ำเงินมันหมองมากนะเพราะว่ามันมีสีดำมาตัดไปด้วยไงปากเป็นหน้าตบปากมากเลยดวงตาเนี่ยก็เหมือนเดิมอะว่าง่ายคือมันหมองไปหน่อยมันจืดไปหน่อย
อืม เออยังไงฮะ โอ้โห โอ้โห
และชื่อร่างเนี่ย Dragon Form เนี่ยผมไม่เห็นมีมังกรเลย
ไม่มันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วไง
อ๋อดุจดั่งมังกร
เออ
ชุดเกราะเขาเนี่ยเหมือนกับจะมี belt เนี่ยมาคาดไว้ผมนึกว่าเขาไปเล่นรถไฟเหาะหรือเปล่า
ไม่มันต้องมีอักขระทุกตัว
อ๋อมีอักขระแล้วเออใช่มันมี่อักขระนะแต่ผมคิดว่าอักขระมันไม่เด่นเลย
ใช เออ อ่าครับผม
นะครับมันดูหมองมันดูจาง
เออ
นะครับแล้วมันดูแบบธรรมดาจนเกินไป
ครับผม
สีทองเนี่ยมันเด่นกว่าแล้วมันโดดมากคุณเข้าใจไหมว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มอ่ะ
อืม โอ้โห
มาเจอสีทองโดดๆอย่างเงี้ย
เออฮะ
สีทองมันดูเด่นกว่าคุณแจ๊ดไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องคู่สี
เออ มึงก็พูดไปเรื่อย
อ่ะถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยง่ายๆเลยนะ
ฮะ
5 เต็ม 10
โอ้โหต่อไปฮะร่างเพกาซัสฟอร์มร่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ปืนในการต่อสู้ เป็นร่างสีเขียวมาเลยทุกคนนะอ่ะเหมือนเดิมเลยหน้าเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะฮะเป็นสีเขียวตัดกับสีทองนะครับถือว่าสีเขียวสดแบบนี้ผมรับได้โอเคถ้าเกิดเป็นสีอ่อนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่สวยชุดเกราะเนี่ยอ่ะจะเป็นแบบว่าข้างหนึ่งเป็นเกราะ
อ่า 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 อืมอืม
อีกข้างหนึ่งก็เป็นโล้นๆเหมือนของดราก้อนฟอร์มไปแล้วแต่ชุดเกราะเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเน้นเหลี่ยมๆแล้วก็ชุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเสื้อกั๊กมีคอปกอะเห็นไหม
อ่า
คอปกและอักขระอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าตรงที่รัดตรงข้อแขนด้วย
เขาเรียกกำไรคิกี้
เหมือนมือกำไรอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าจะทำยิงปืนแม่นหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็ทองเข้มตัดกับสีเขียวแบบนี้ก็ถือว่าโดยรวมยังโอเคอยู่ถือว่าสวยไหมสวยยังดูดีอยู่แต่ว่าแค่ขัดกันตรงที่เกาะมันคนละแบบไป
อืม อืม
ผมยังให้ไปเลยฮะ7 เต็ม 10
เพราะว่าคุณแจ๊ดเนี่ยพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยอะไร
นะครับผมคิดว่าเกาะอย่างเงี้ยดูดีแล้ว
อู้
คุณแจ๊ดเห็นไหมว่าเขาเนี่ยความแม่นยำสูงเขาเรียกเหมือนกับเป็นบริการดชุดทักซิโด
ครับผม โอ้โห
มันก็ต้องมีคอปกคอกลมบ้างเป็นการผสมผสานเป็นอย่างดีแล้วยิ่งหน้าตานะถ้าเกิดคู่สีที่ผมชอบนะ
โอ้โห ครับผม ฮะ
สีทองกับสีเขียวถ้าเกิดคุณดูไรเดอร์เรนเกลนะ
ครับผม
ก็จะมีสีทองหรือสีเหลืองผสมกับสีเขียวซึ่ง
โอ้โห
หน้าตามันดูดีมากซึ่งผมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วที่คุณมอสบอกเฮ้ยพี่โอ้โหนี่ก็พูดเกินไป
ครับ
คุณมอสโดนด่ายับ
มึงโดนด่าตั้งแต่ปกคลิปไล่เฮีย เขาบอกว่าผมเห็นปกคลิปเลยผมไม่เข้ามาดูแล้ว
<laughs> แต่ไม่เป็น
แต่มาเม้นอย่างเดียว แต่ในคลิปนี่สิบเต็มที่เลย
<laughs> แต่ผมชอบนะชุดกรอดเนี่ยมันไม่เหมือนกับนมยันยานเมื่อก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
มีรอยเหลี่ยมรอยนู่นรอยนี่แต่ว่าอักขระอะไรเงี้ยก็จะน้อยลง
ครับ
อักขระเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกับพวกมรกต
โอ้โห
สังเกตมาพวกเพชรพลอยมรกตที่เขามาสลักแบบคนจีนอะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างนี้เลยนะครับผมคิดว่าอันนี้แหละดูดีแล้วนะครับเอาไปเลย8
อ่า เออ ครับผม
เต็ม 10นะครับจัดไป
โอ้โห มาถึงร่างไททันฟอร์ม
อ่า
ร่างสุดแข็งแกร่งของคูกะที่มีอาวุธเป็นดาบผมชอบมาก
เออ
เพราะว่าชุดเกราะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นร่างที่ชุดเกราะดูสวยดูอลังการมากที่สุดแล้วเรามาดูใบหน้าก่อนใบหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีม่วง
เออ
สีม่วงกับสีทองโอเคมันอาจจะทำให้ตาสีม่วงดูหมองไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรยังดูเข้ากันอยู่
เออ เออ
นะแต่ว่าพอมาเรื่องชุดเกราะเนี่ยผมว่าเป็นชุดเกราะที่ดูดีนะเหมือนกับว่าพวกนักรบดาบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงไหล่อ่ะมันมีความอลังการมากแล้วก็ไหล่ในไม่พอนะยังมีคลิปแล้วก็มีรอยอักขระอีกด้วยเห็นไหมทุกคนลองสังเกตดูรอยอักขระนี่มันจะไปทั่วเลยนะตรงคลิปสีม่วงอ่ะ
อืม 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 อืม
ทำให้มันดูร่างนี้มีมิติส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่เน้นสีม่วงเยอะมันอาจจะเน้นสีเงินเยอะ
เออ
นะแต่มันก็ยังดูโอเคอยู่ข้อแขนอย่างเงี้ยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสีปกติก็จะเป็นสีม่วงเลยใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเอาเป็นสีเงินไปก่อน
อืม อืม
นะแล้วก็เข็มขัดเป็นสีม่วงแบบนี้ประกอบกับว่าถือดาบแบบนี้ด้วย ทำให้ร่างนี้ดูสง่าผ่าเผยดูแข็งแรงขึ้นมาจริงๆนะฮะอ่ะผมให้ไปเลยฮะ 8.5 เต็ม 10
มีจุดห้าแล้วไม่มั่นใจแล้ว
ครับผม
จะ9จะ8ก็ไม่มั่นใจเอาไปจุด5พอส่วนคุณมอส คิดว่าสีน้ำเงินเมื่อกี้นะคิดว่าหมองแล้วสีม่วงยิ่งหมองเข้าไปใหญ่นะครับถ้าเกิดเติมสีทองลงไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าหมองไปแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยผมเห็นตาคุณแจ๊ดเยอะมาก
อะไร
คิดว่ามันไม่เท่เอาซะเลย
โอ้โห
เหมือนคนเดินยกไหล่ตลอดเวลาเงี้ยคุณแจ๊ดมึงบ้าหรือเปล่าเดินอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ถ้าเกิดกูบอกว่าร่างนี้ชุดก่อนนี้ไม่สวยมึงก็บอกว่าเออร่างนี้สวยมาก
<laughs> ต้องแย้งนะครับเอาผมคิดว่าชุดเกราะปีกตรงเนี้ย
เออทำไมอ่ะ
เหมือนคนยกไหล่มากเกินไปและส่วนที่ดีที่สุดของร่างนี้
โอ้โห เออทำไม
น่าจะเป็นสีเงิน
โอ้โห
สีเงินเนี่ยมันช่วยให้เยียวยาสีได้
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นสีม่วงก็ดีนะครับสีทองก็ดี
ครับผม
มันทำให้มันเข้ากันแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ย
อะไรฮะ
เอาไปเลยละกัน6 เต็ม 10นะครับแบบง่ายๆนะครับขำๆไป
โอ้โห ต่อมาฮะร่าง Rising Mighty Form ร่างนี้เนี่ยเราจะเพิ่มพลังของร่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขีบทองขึ้นมาด้วยผมว่าขีบทองที่เล่นกับสีแบบนี้ดูสวยขึ้นมาก
เออ
ผมชอบมาก
เออ
นะฮะอ่ะเรามาดูกันจริงๆดีกว่าหน้าตาเนี่ยมันอาจจะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายก็ยังเป็นแดงกับทองเหมือนเดิม
อืม อ่า
นะฮะมันมีความสดอยู่แล้วแต่ว่าชุดเกราะเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา
อืม
อะไรที่ว่าร่าง Mighty Form ธรรมดาเนี่ยเป็นสีแดงแต่อันเนี้ยกลับกลายเป็นสีทองเพิ่มขึ้นอักขระข้างล่าง
อืม อ่า
ร่างแรกมันอาจจะจืดๆหน่อยร่างนี้เพิ่มขีบทองขึ้นมาให้เห็นรอยอักขระชัดขึ้น
อ่า อ่า
ไหล่อย่างเงี้ยสีทองขีบมาให้หมดเลย
อืม
แล้วก็ข้อแขนเนี่ยก็มีขีบทองเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เข็มขัดนะมันก็เพิ่มแบบว่าสีทองขึ้นมาเห็นไหมดูเท่มากยิ่งขึ้นตรงมืออย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
จากตอนแรกโล้นๆนะอันนี้ก็จะมีรอยอักขระเพิ่มขึ้นเลยนะฮะเราก็จะเห็นแล้วมันดูไม่เลอะเทอะ
อ่า อ่า
ยังดูดีนะฮะอ่ะมาส่วนข้างล่างนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นสนับเข่าเหมือนเช่นเคยแล้วก็
อ่า อืม
ตรงหน้าแข้ง
อืม
ถ้าเกิดว่าใช้ Rider Kick เนี่ยหน้าแข้งก็จะมีความเพิ่มขึ้นมาเป็นรอย Rising แล้วก็มีอักขระเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าตอนใช้ลูกถีบถือว่าเท่ขึ้นสามารถถีบได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นผมว่าร่างเนี่ยมันอัปเกรดมาแล้วก็ดูสวยขึ้นนะเพิ่มขีบทองขึ้นมาแบบนี้ไม่เลอะเทอะนะฮะเอาไปเลยฮะ9
อืม อ่ะ
เต็ม 10
โอ้โห คุณแจนเนี่ยอวยเยอะ
อวยอะไร
นะครับอ่ะทางด้านผมบ้าง Rising Mighty Form
ครับผม
นะครับมันเพิ่มขีบร่าง Mighty Form มันเหมือนกับเด็กที่ระบายสีแล้วไม่ได้ตัดเส้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีการตัดเส้นคุณใจครับ
ครับผม
แล้วตัดเส้นด้วยสีทองซึ่งมันเข้ากับสีแดง
อืม
ถือถ้าเกิดว่าสีแดงคั่นด้วยสีทองเนี่ยมันดูสวยทุกแบบอยู่แล้วนะครับและยิ่งคูกาที่หน้าตาสวยๆแบบนี้
ใช่ เออยังไงอ่ะ
อักขระเกาะแบบนี้และเข็มขัดตอนแรกเป็นสีแดงนะ
โอ้โห ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นสีทองแล้วก็เพิ่มเกราะไปที่เข็มขัด
โอ้โห ใช่
และตรงสนับข้อแข้งเนี่ย
เออทำไม
มีสีทองเพิ่มเข้าไปอีกตอนที่เขาใช้ Rider Kick
ใช่ฮะ
นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้
เออ
มันดูดี
เออ
นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาไปเลย10 เต็ม 10
โอ้โห
โอ้ย
โอ้เราชอบมากนะ
โหดร้ายโหดร้ายนะผมชอบ
เออโอเค
อยู่นะครับ
มาถึงร่าง Rising Dragon Form ละร่างนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขีดทองมาเหมือนเดิมผมรู้สึกว่าพอเพิ่มขีดทองมาให้ร่างนี้เนี่ยทำให้ร่างนี้มันดูมีชีวิตชีวามากเพิ่มขึ้นขีบไหลอย่างเงี้ย
อืม
ผมชอบมากเลยนะไอ้ขีบไหลตอนแรกที่มันไม่เป็นสีอ่ะมันดูหมองแต่พอมันขีบไหลที่มันเป็นอักขระแล้วเพิ่มสีทองขึ้นมาเนี่ย
อ่า อืม อืม อ่า
มันดูสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและตรงเกาะไหล่เนี่ยไม่ใช่สีดำๆแล้วอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินเลยแล้วก็ตัดด้วยสีทองนะฮะหน้าตาอะไรก็เหมือนเดิมผมว่าสีเนี่ยมันดูโอเคละข้อแขนเนี่ยก็จะเป็นลิงก์สีทองขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ตรงหลังมือก็จะเป็นรอยอักขระในร่าง
อ่า อ่า
Dragon Form ขึ้นมาเหมือนเดิมโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าผมชอบมากกว่าร่าง Dragon Form นะครับผมเอาไปเลยฮะ 8.5 เต็ม 10
อ่ะสำหรับร่างนี้นะครับ Rising Dragon Form
ครับผม
ผมชอบมากกว่าร่าง Dragon Form อยู่แล้วร่าง Dragon Form เหมือนกับเด็กระบายสีแล้วลืมตัดเส้น
อืม
แต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีตัดเส้นด้วยแล้วก็มีการเพิ่มสีสันด้วยอย่างเช่นตรงเกาะไหล่ของเขาเนี่ยจากเดิมเป็นสีดำทู่ๆอย่างเงี้ยมันดูไม่งามมันดูไม่มีเสน่ห์
เอาละ อืม
แล้วยิ่งมีสีน้ำเงินแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีทองแบบนี้ผมคิดว่าแบบนี้แหละมันถึงจะเท่
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าสีอย่างเดียวคู่สีที่ผมชอบเนี่ยสีทองกับสีน้ำเงินเนี่ยมันทำให้สีน้ำเงินมันดูหมอง
โอ้โห
สีทองมันดูโดดเด่น
มึงต้องดูความเข้ากันของร่างมันก็โอเคแล้ว
อ้าว มันโอเคไงแต่ว่าเป็นสีฟ้าดีกว่า
ครับผมไปเรื่อยละ
<laughs>
มันก็ดูโอเคมันก็เหมือนกับร่างอัน Dragon Form ปกติแหละ
อันนี้มันคือความคิดผม
เออ
ส่วนของอักขระอะไรเงี้ยมันดูโดดเด่นขึ้น
อ่า
อย่างที่คุณแจ๊ดบอกไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกเป็นสีดำมองไม่เห็นอักขระแต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นอักขระชัดแจ๋วเลย
เออ เออ ครับผม
นะครับถือว่าสุดยอดมาก
อ่าครับผม
ถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยต่างจากอันที่แล้วหน่อยนะครับก็คือให้ไปเลย
เออมึงทำดีนะ
8 เต็ม 10นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควร
โอ้โห โอ้ย เพิ่มมาเยอะเนี่ยต่อไปฮะร่าง Rising Pegasus Form นะครับผมร่างนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเพิ่มขีดทองมาเหมือนเดิมแต่ว่าขีดทองมันอาจจะไม่เยอะเหมือนกับร่างอื่นเพราะว่าไอ้ตรงลวดลายขลามันมีไม่เยอะไงตรงไหล่ก็เพิ่มสีทองมาแล้วก็คอปกก็เพิ่มสีทองมาแล้วก็ตัดขอบข้างล่างเกาะนิดหน่อยแล้วก็กำไลตรงแขน
อ่า เออ เออ อ่า อ่า
แล้วก็เพิ่มขีดทองมานอกนั้นก็เหมือนเดิมนะผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกับร่างเพกาซัสปกติสักเท่าไหร่นะผมก็ไอพอทรงๆเหมือนเดิมไปเลยฮะ
อืม อืม
7 เต็ม 10
ถ้าเกิดว่าสำหรับคุณมอนนะร่างนี้นะผมไม่ค่อยชอบร่างเดิมของมันเนี่ย Pegasus Form เนี่ยแรกๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ว่าร่างนี้เนี่ยพอมันเพิ่มขีบทองขึ้นไปเนี่ยผมไม่ชอบตรงไหล่อะ
อ่า
ตรงไหล่นี่มันเหมือนกับมันไหล่มันก็เล็กพอสมควรแล้วนะ
เออฮะ
ขีบทองมันสึกใหญ่ตามไปด้วยมันทำให้สีเขียวเนี่ยมันเหมือนมาเอาสีเขียวมาแต้มแปะอย่างเงี้ย
อ่ามัน อ่า ถ้าเกิดว่ามันตัดเส้นเหมือนขอบเล็กๆประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคกว่า
ถ้าเกิดว่าตัดเส้นขอบเล็กๆประมาณนี้มันโอเคกว่าแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยมันก็ดูหมองไปเลยเพราะว่ามันเพิ่มสีทองขึ้นมาเยอะจนเกินไปชุดเกราะจากเดิมที่เห็นเด่นชัดนะ
เออครับผม เออฮะ อืม อืม นะครับผม
หลังๆนี่ไม่เด่นละสีทองไปเด่นแทน
ครับผม
คอปกเนี่ยเด่นชัดมาก
เออ
คุณน่าจะตัดเส้นตรงกรอบบ้าง
อืม
นะครับตรงไหล่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ตัดเส้นนะ
อ่าครับผม
ทำไมตรงนี้ตัดเส้นได้ทำไมตรงนี้ถึงไม่ตัดเส้น
อืม
มันเป็นเพราะอะไร
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาไปเลย5 เต็ม
โอ้โห
10นะครับมันไม่ได้มันเหมือนกุมารมากเกินไป
อ่าครับ คือมารด้วยนะ มาถึงร่าง Rising Titan Form
อ่า
นะร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเราเห็นได้ชัดเลยนะจาก Titan Form เนี่ยมันจะเป็นสีเงินใช่ไหม
อ่า อ่า
ตัดด้วยสีม่วงแต่นี้คือสีม่วงตัดด้วยสีทองหน้าตาเนี่ยก็ยังเป็นสีม่วงๆอาจจะตาอาจจะหมองเหมือนเดิม
เออ
นะฮะแต่ว่าช่วยชุดเกราะเนี่ยก็จะเน้นสีม่วงแบบไม่ได้เข้มแป๊ดแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดมันแป๊ดไหมก็ยังดูแป๊ดอยู่แล้วก็สีทองเนี่ยที่ล้อมรอบเกราะเลยอันนี้ถือว่ามันล้อมรอบจริงๆนะมันมีสีทองตัดเยอะมากตรงช่วงชุดเกราะเลยแล้วก็ตรงลายชุดเกราะอย่างเงี้ยลายยังขีบไหลอ่ะคิดดูฮะว่ามัน
เออ เออ เอ้ย
ตัดด้วยสีทองหมดเลยถามว่าผมชอบไหมผมก็ยังชอบอยู่นะร่างนี้นะเพราะว่าผมมันชอบพื้นฐานเกราะอยู่แล้ว
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าใส่สีม่วงไปมันอาจจะหมองหน่อยสีม่วงอาจจะหมองแต่ว่าสีทองมันก็ยังดูโอเคอยู่ผมดูองค์โดยรวมแล้วเอาไปเลยฮะ9
อ่า
เต็ม 10
ก็ถือว่าชอบมาก
ถือว่าชอบอะ
นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเห็นต่างจากคุณแจ๊แน่นอน
อะไร
นะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยเอาจริงดวงตาก็ดูหมองแล้วมันเป็นสีโทนเข้ม
มันก็หมองหน่อย
เจอสีโทนสว่างเข้าไปผมคิดว่า Titan Form ตอนแรกเนี่ย
ทำไมฮะ
ผมคิดว่าสีน้ำเงินน่ะดีแล้ว
โอ้โห
มันทำให้ชุดเกราะมันยังพอมีโดดเด่นบ้าง
ทำไมอ่ะ
พอเป็นสีม่วงโทนมืดแบบนี้นะครับแล้วตัดด้วยสีทองและสีทองเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามีแค่ขีบหรือ2ขีบนะ
ทำไม
ทั้งตัวนะครับแล้วก็มันทำให้มันดูแบบโดดเด่นมากๆเอาจริงมันก็ดูสวยนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันคิดว่าธรรมดาเกินไปแล้วยิ่งคุณแจ๊ดเนี่ยอวยเยอะจนเกินไปผมเลยหมั่นไส้
ใช่มันดู มันยังไง มันบ้า ครับ <laughs> มีคะแนนความหมั่นไส้ด้วย
<laughs> ผมเอาเลยเอาไปเลยฮะ
อะไรฮะ
6 เต็ม 10
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
แฟนคลับคูกะไปด่ามาเลยฮะ
ไม่ผมอะแฟนคลับไฟ
โอ้โห มาถึงร่าง Amazing Mighty Form แล้ว
ครับ
ร่างนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับร่าง Mighty Form เลยแต่เปลี่ยนเป็นแค่สีดำแล้วก็ยังเป็นขีบทองอยู่
อ่า อ่า
ซึ่งร่างนี้เนี่ยพอมันเปลี่ยนแค่สีเนี่ยแต่คนอาจจะว่าเฮ้ยมันธรรมดาเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะหมองลงไปหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยกลับมองว่าโคตรเท่กลับกลายเป็นว่าชอบมากที่สุดของ
อ่า
Mighty Form แล้วตาเนี่ยสีแดงสดก็ยังดูดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าตายังเป็นสีแดงเป็นสดๆแบบเนี้ยมันเข้ากับสีทองตรงเขาได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่า
หน้าตาเนี่ยถือว่าผ่านแล้วก็ตรงชุดเกราะเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้มันจะเป็นแบบดำออกด้านๆหน่อยไม่ได้ใช้สีเงาเหมือน
อ่า
Mighty Form ปกติเข้ากับสีทองที่เงาเงาแบบนี้เห็นไหม
อ่า
แหมมีด้านนี้แล้วก็มีเงาเล่นเข้าไปโคตรสวยมากเพิ่มขึ้นเห็นไหม
อ่า
เราไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเพราะว่าขีบทองเนี่ยมันก็เหมือนกับร่างRising Mighty Form เลยนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่สีดำลวดลายตรงหลังมือก็ยังมีอยู่แตกต่างกับตรงที่ว่าสนับแข้งตอนใช้
อ่า อ่า
Rider Kick เนี่ยร่างนี้เขาจะถีบขาคู่ไง
อ่า
ทำให้มันมีสนับแข้งเพิ่มขึ้นมาเป็น2อันมันดูโดยรวมแล้วพอมีสนับแข้งด้วยเนี่ยอ่ะโคตรสวยโคตรดูดี
อ่า
ถือว่าชอบมากเลยฮะร่างนี้ฮะอ่ะผมเนี่ยเอาไปเลยฮะ10
อ่า
เต็ม 10เลยร่างนี้
โอ้ย
ชอบมาก
แหมคุณแจนนี่อวยมากสำหรับคุณมอสนะครับคิดว่าร่างนี้มันก็เท่เหมือนกัน
ครับผม
คล้ายๆกับ Dark Rider แต่ว่าสี ทองของเขาเนี่ย
อะไรฮะ
มันโดดเกินไป
มันโดดยังไง
ถ้าเกิดว่าเป็นร่างแห่งความมืดแห่งความน่ากลัวเนี่ยสีทองมันต้องแบบบางๆลงหน่อยเอาจริงนะถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยมันเท่นะเอาจริงๆนะ
มันเท่มาก
ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่เท่ตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าด้วยความที่คุณมอสเนี่ยหมั่นไส้คุณแจด้วย
โอ้โหอะไรเนี่ย
นะครับแล้วก็บวกกับความคิดคุณมอสด้วย
อะไรอ่ะ
คิดว่าเฮ้ยมันก็ดูดีแล้วยิ่งสนับแข้งเนี่ยมี2อันจากร่างเดิม Mighty Form เนี่ย
ครับผม
มีแค่อันเดียวเอายิ่งอันเดียวก็เท่แล้วเพิ่มมา2อันยิ่งเท่ส่วนใบหน้าเนี่ยสีแดงสด
ครับ
อันนี้ผมชอบนะครับสีทองเพิ่มตัดด้วยสีแดงที่มันสดมาก
ใช่
มันเหมือนกับเป็นร่างที่ดูดีแต่ผมเห็นในซีรีส์เนี่ยเห็นแค่แวบเดียว
ใช่ โอ้โห
น่าจะเห็นแค่ฉากเดียวด้วยซ้ำที่ผมมากระโดดถีบใส่ไอตัวด้วงอะด้วงสุดโหด
ครับผม กระโดดสุดโหดเลยแหละ
ต้องด้วงสุดโหดหลังจากนั้นคือไม่เห็นเลย
โอ้โหใช่
นะครับแล้วก็ไปเห็นร่าง Ultimate Form แทนอ่ะถ้าเกิดเราพูดถึงร่างนี้ผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาไปเลย8 เต็ม 10เอาไป
โอ้โห มาถึงร่างสุดท้ายแล้วของคาเมนไรเดอร์คูกะคือร่าง Ultimate Form
อันนี้คือเฉพาะในซีรีส์นี้นะ
ใช่
ไม่รวมซีรีส์ Decade ที่เป็นของโอโดเรลานะ
โอเรระเราให้คะแนนไปละ
ให้ไปแล้วนะครับไปดูได้ในคลิป Decade
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะคุณแจ๊คว่าไงฮะ
ร่างนี้เนี่ยถือว่าสมกับเป็นร่างสุดยอดได้เป็นอย่างดี
อ่า
การเล่นสีดำแบบนี้ที่ตัดกับสีทองในร่าง Amazing เนี่ยผมชอบแล้วพอมาถึงร่างนี้โคตรชอบเข้าไปใหญ่อะ
อ่า อ่า
หน้าตาเนี่ยตาแดงสดโอเคแล้วแล้วก็เขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาคุณหมอนะมันเหมือนกับว่ามีความเป็นปีศาจมากเพิ่มขึ้นเหมือนกับเพิ่มขึ้นมาเป็นสีขาวเห็นไหมถ้าเกิดคุณลองสังเกตดู
อ่า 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 อ่า
มีหนามแหลมคมแบบนี้แล้วก็ชุดเกราะฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นลวดลายที่แบบว่าทำมินมากขึ้นมีแบบเหมือนกับมีเส้นเลือดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยสีทองเกาะไหล่เนี่ยมันเพิ่มความแหลมขึ้นมาให้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยร่างนี้เนี่ยมันมีทั้งแบบพลังที่แข็งแกร่งแล้วก็พลังแห่งความมืดนะมันอาจจะดีก็ได้ชั่วก็ได้แบบนี้แต่ว่าการตัดเส้นของสีทองในร่างนี้ผมถือว่าโคตรดูดี
อ่า อ่า อ่า
ทำให้แบบร่างนี้มันดูโดดเด่นขึ้นมาเห็นนะตรงข้อแขนเนี่ยมันมีความแหลมขึ้นมา
อ่า อ่า
ไม่เลอะเทอะถือว่าเข้ากับเกาะไหล่ได้เป็นอย่างดีลายตัดเส้นของสีทองอ่ะมันพาดมาทั้งตัวเลยนะคุณหมอนะสังเกตไหมถ้าเกิดว่าเราดูคูกะปกติเนี่ยไอ้ตรงชุดหนังเนี่ยมันจะแบบว่าโล้นๆแต่เนี่ยชุดหนังมันมีลายทุกอันเลยสีดำบ้างสีทองบ้างตัดกันไปนะรวมไปถึงด้านล่างตรงเข่ายังมีอยู่แต่เพิ่มความแหลมคมขึ้นมาตรงน่องพอไอ้ด้วยความที่ตัดเส้นสีทองสีดำแบบทั้งตัวแบบนี้
อ่า อ่าอ่าครับ อืม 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 อ่า
ตาแดงสดแบบนี้โอ้โห มันจะมีอะไรอีกอ่ะมันก็ต้องให้ไปเลยฮะ10 เต็ม 10
ผมรู้อยู่แล้วจริงไม่ต้องสืบหรอกยิ่งคุณจะให้คะแนนไปเลยก็ได้สำหรับร่างนี้นะผมคิดว่ามันโอเคเลย
เออ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเขาเนี่ยคล้ายๆกับเปลวไฟ
โอ้โห
นะครับมันขึ้นมาแบบนี้มันขึ้นมาเส้นตรงเนี่ย
อืม
แล้วก็ดวงตาในสีแดงสด
อืม
ลวดลายอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือผมชอบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับที่แบบว่าร่างเดิมเนี่ยร่างAmazing เนี่ย ลายอักขระมันดูใหญ่จนเกินไปแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเอาลายที่แบบเส้นเล็กๆพาดไปพาดมา
ครับผม เออ
แล้วก็จะมีลายที่เป็นสีดำ
อือหือ
คั่นเข้าไปอีกคือมีการไล่เฉดสีลงไปอันนี้คือผมชอบนะครับร่าง
ครับผม อืม
dark ร่างสุดยอดต้องแบบนี้
เออหือ
ไรเดอร์ยุคใหม่ต้องมาดูร่างนี้เป็นตัวอย่างเลยนะเพราะยุคใหม่เนี่ยหลังๆนี่เขาเรียกว่าทำเลอะเทอะพอสมควร
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเสียแค่อย่างเดียว
อะไร
พอมาดูในเรื่องเนี่ยมันจะป้อมๆเกาะเขาตรงไหล่
อืม
ตรงข้อแขนแล้วก็ตัวของหน้าแข้งอะไรเงี้ยมันเผยออกมา
ครับผม อ่า
มันทำให้ตัวของคูการ่าง Ultimate Form เนี่ยมันดูป้อมไปแต่ว่าผมคิดว่าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับดีกว่าร่าง
อืม อืม
Rising Ultimate Form
โอ้โห
อันนั้นมันคือแบบมันเยอะจนแบบมันป้อมอ่ะคุณจะเข้าใจว่ามันรก
อืม เออ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร
อะไรฮะ
เพราะว่าเขาต่อสู้กับอึนดาคูบ้าเซบ้าเห็นป่ะเขาต่อสู้ก็โอเคนะถึงมันแบบแขนมันอาจจะออกมาไม่สุดก็ตามถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาไปเลยแล้วกัน
อะไร
9 เต็ม 10นะครับจัดไปสำหรับร่างนี้ที่มันสวยนะครับแล้วมันไอโอโดเรล่ามันทำเสียก็เลยคิดว่าประมาณนี้แหละ
โอ้โห โอ้โหเขาดูที่อะไรเลยล่ะไม่ดูแล้ว
<laughs>
ออกไปเลยมันหมดแล้ว เอาละฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวล ของ Kamen Rider คูกะที่เราให้คะแนนไป
ครับ
นะฮะหลายคนนี่ก็อาจจะชอบไม่ชอบแตกต่างกันไปนะฮะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันวิเคราะห์กันดูว่าคุณให้คะแนนแบบไหน
ครับ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้เยอะๆนะ
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นกันด้วยแล้วก็ ดูหนังหมาแล้วไปดูกันด้วยแล้วก็ซื้อเสื้อเราด้วย
เอาเสื้อมาโชว์หน่อยฮะเสื้อนี่คือหลังจากฉายหนังหมานี่คือยังขายไม่ออกเลย
ใช่ครับ
นะครับไม่รู้ว่ามีคนรักหนังแมวกับหนังหมีหรือเปล่า
รักที่อะไรล่ะมันตายอ่ะ
<laughs> มึงก็ไป spoil ทั้งหมด <laughs> นี่ฮะหนังแมวนะตัว300 บาทนะใส่แล้วยืนเลยไปเชียร์หนังแมวด้วย <laughs>
แล้วเชียร์หนังหมีไหม หนังหมีอ่ะ
ดู part แรกก็อ่านหนาแล้วชิบหายเอาหนังหมี
เออ อ่ะ
นะครับหนังหมีเนี่ยได้ข่าวว่าเอ้ยมีรุ่นสืบทอดด้วย
ใช่ครับผม
นะครับก็อย่าลืมไปติดตามด้วยแล้วกัน
อ่าครับ
สำหรับหนังหมีแล้วก็หนังแมวนะครับหนังแมว300 บาทหนังหมี400 บาททุกตัวส่งฟรีกันไป
ใช่ฮะ
นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน50
ครับ
บาท
เออ
คุณกำเงินคุณไว้
เออแล้วทำไมอ่ะ
แล้วก็ไปโยนทิ้งซะ
เขาไม่มาสมัครช่อง Movie Dog อ่ะ
สมัครช่อง Movie Dog นะครับเดือนละ50
เออ
บาทต่อเดือนคุณจะได้เป็นน้องรักและมาคุยกับคุณมอสคุณแจ๊ดตัวเป็นๆทุกวันพุธ
ครับ อืม โอ้โห
นะครับแบบ Exclusive
โอ้โห
เอาจริงนะหลายคนไม่กล้าเข้าบอกว่าพี่เอ้ยวันไหนว่าเอ้ยพูดคุยกันวันไหนวะบูลลี่ใส่กัน
ใช่ เออ
แล้วก็มีบอสใหญ่ด้วย
เออหือต้องเชื่อฟังบอสนะเพราะถ้าเกิดว่าเขาได้โกรธเนี่ยเขาจะโกรธเกรี้ยวมาก
นะครับ ต้องเชื่อฟังบอสนะ ถ้าเกิดเขาได้โกรธเนี่ยเขาจะพิมพ์ยาว
ใช่
<laughs>
ไม่รู้สรรหาคำพูดมาจากไหน ต่อไปฮะช่องมอสแจ๊สทีวี
อัปเดตเหรอ
อัปเดตช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีลงละเรื่อยๆละนะฮะ
วันไหนดีกว่ามึงพูดมากี่สัปดาห์แล้ว
เดี๋ยวมีลงก็ลงเองอ่ะ นะมึงรอทำปกให้แล้วกันเดี๋ยวส่งรูปไป
<laughs> โอเคฮะ ครับ
นะฮะประมาณนี้แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage เนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็มีแฟนเพจโฟฟันนะครับเกี่ยวกับสาย Tokusatsu นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำเอง
อ่า
เดี๋ยวกูจะสร้างมีมกูเอง
ใช่
นะมีมผมมีเยอะแยะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันที่แฟนเพจโฟฟัน
เออ ครับผม
นะครับแล้วก็ Movie Dog นะฮะเป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับคุณว่าคุณแจ๊ด
เออ ครับผม
เดี๋ยวจะตัดช็อตมันๆให้ลงไปดูแล้วกัน
ใช่ตัดช็อตมันๆรูปลับๆเห็นตูดเดี๋ยวรอดูเลย
นะ ไม่เดี๋ยวผมจะตัดช็อตคุณแจ๊ดเนี่ยไปคอนเสิร์ตเทยังแล้วก็ วันนี้เราจะมารีวิวแล้ว นั่งแคะเฮียตั้งนานเสียเวลาชิบหาย
ให้รู้ไงว่าเพิ่งแกะจริง
ผมว่า airtime เนี่ยควรแบบคุณแจ๊ดไปคุยกับผู้หญิงดีกว่า
โอ้โห
ไปจีบหญิงดีกว่าแถวนั้นดีกว่า
ถึงจะไปจีบหญิงไงเสลอมาแล้วนะ
เปลือง airtime มาก นั่งแก่เงี้ยเฮียอะไรไม่รู้ตั้งนาน
อวดของใหม่ ก็อย่าลืมไปดูนะเห็นนะ
ครับ
ทุกช่องทางด้วยวันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
นะฮะ
ไป อย่าลืมไปดูด้วยหนังหมา วิวไม่ขึ้นวิวไม่ขึ้น part 2ดูงงหรือยังไง
ใช่
ขึ้นแต่ part แรกไอ้บ้า
part แรกดูง่าย
ดูง่าย
ไม่ part แรกกูยังมีบทเว้ย
โอเค
part สองก็เห็นคุณแจ๊ดนอนแล้วอีกูไม่ดูแล้ว
โอ้มันก็มีบทอยู่ หลังๆก็มี
<laughs>